ว้าอือ โอเคฉันโดนลงมาแล้วโอเคเพื่อนโดนลงมาเลย เออเราไปเพื่อนว้าว เออโอเคต่อมาก็ตามฉัน ว้า โอเค เดี๋ยวฉันไม่ใส่หมวกฉันใส่หมวกแล้วนี่ก็ใส่สิเออ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ใครกระโดดลงมา เมื่อกี้ เมื่อกี้ใครกระโดดลงมาทำอะไรวะเนี่ย เยื่อ เฮ้ย ฮะ เอ้า มีหลายคนเลยเนี่ย โอ้นี่ใครเนี่ยไอ้ตะแก่หรือไง เฮ้ยฉันไม่ใช่ตะแก่เว้ย เฮ้ยโอ้ย เออ อืม แกนี่ไอเด็กเวน เด็กเวนนี่ ไอเด็กเวนไม่ให้ฉันขึ้นเครื่องบินแล้วไง ฮะแกตายโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวฉันไม่ตายเลยโอ้แกบอกว่าไง แกตายอีกแล้วว้า โอ้ยฉันหลบได้นี่หว่าเฮ้ยแกบอกว่าไง เฮ้ยแกตายอีกแล้วนี่แน่ เฮ้ย เดี๋ยวฉันไม่ตายอีกแล้วเว้ยเฮ้ยแกยังไม่ตายอยู่เนี่ยฮะ เฮ้ยเอาไปกินหัว โอ้ย ไอ้แน่โอ้ยฮึด โอ้ย นี่เป็นไงเนี่ยฮะอีแกว้า อ้าว ไอ้แน่โอ้ย โอ้ย ว่าไงนะคุณตะแก่ตายแล้ว เป็นไงล่ะ What อ๋อ อ๋ออ๋อ เดี๋ยวฉันจะเองเอออี เฮ้ย เฮ้ยฮะ โอ้ย โอ้ย นี่เป็นไงล่ะฮะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอืมฮะฮะ เว้ยรำคาญเว้ยไม่นะแต่คนที่สองแล้ว เฮ้ย แกเอานี่ เดี๋ยวมันจะทำอะไรมันมันไม่ไม่มันจะทำอะไรไม่ไม่ อืม อืม โอ้ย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 มันมี โถ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 อ้า แต่ว่าฉันไม่ตายนี่ โธ่เสียงอะไรอ่ะ อืม อ๋อไม่มีอะไรนี่เฮ้ย <laughs> คุณลุงคุณลุงตายแล้วโอ้ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันดับเลยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันดับ ทำไมดับวะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมฉันต้องมาอ้า